นั่นจิกโกนี่จิกโกนู่นจิกโกโอ้จิกโกมันเต็มไปหมด แสนลันทดทนใจทำไมทำไมทำ
นี่เฉดหรือเคราอะ
สร้อยซื้อจากไหนเออ
เออสาม
แถวพาเลินใช่ไหม
แต่สำเพ็งอ่ะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไร
ลำพา
เดี๋ยวเดี๋ยวลำพาก่อนแล้วเราดนตรี
เออลำพาก่อนเฮ้ยแม่ลำพาเสร็จ
แกทำอะไรอ่ะ
จับมือมึงไม่เห็นเหรอ
รู้แล้วแกจับมือทำไม
จับตัวลำพาไป
เฮ้ย
แล้วพาไปกระท่อม หลังจากนั้นเราจะถอดเสื้อ แล้วเราก็จะได้เสียกันเป็นผัวเมียกัน
ได้
เราจะได้เสียผัวเมียกัน แม่นึกว่าปีศาจนกยุง น่าน่ากลัวมากลำพาไม่ได้ เปลี่ยนมือก็ไม่บอก
แกจะทำอะไรไอ้ฝ้าย
ฉันจะพา ลำเพย
ลำพา
นั่นแม่เขา
ไอ้นี่ยังอยู่อยู่
ไอ้
ไอ้เดี๋ยว
ยังอยู่อีกเหรอ
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้หนูมานั่งดูโชว์เหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์จบแล้วแป๊บนึง
ลาก่อนบ๊ายบาย แล้วเจอกัน
ไอ้ฝ้าย
ช่วยฉันด้วย
ไปละ
ฉันว่าพวกเราเนี่ยต้องไปช่วยลำพาดีกว่าถ้าใครช่วยได้ก็ ตกเป็นเมียของคนคนนั้น
ฉันจะร่วมมือกับพี่ปุ๊
ดีมาก
พี่ก็ได้นางลำพาไปเป็นเมียส่วนฉัน ก็จะได้พี่แดงมาเป็นผัว ตามนั้น
ตามนั้น ไป ไปช่วยกัน
ลูกพี่อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวเมียพี่ก็ไม่เห็นหรอก
เลิกไปแล้วไม่ใช่หรอ
พี่เสือฝ้ายทำอะไรอยู่อะคะ
สวดมนต์ พี่เป็นคนธรรมะธรรมโม
เดี๋ยวแล้วนี่ใคร
นี่เป็นเฉลยพี่จับมา
โหแล้วทำไมเอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยไม่มีใครมาช่วยหรอก
เธอรู้ได้ยังไง
เอาก็รู้ก็ไม่สวยอะผู้ชายไหนจะชอบ
ต้องสวยอย่างเธอใช่ไหม
พูดอย่างนี้ตบกันเลยก่อนไหม
อย่าอย่า อย่าไปสู้เขาเลย
พี่ปูช่วยฉันด้วย
ทำไมอยู่ที่นี่แล้วทำไมก็นี่มันบ้านข้า
ฉันจะมาช่วยลำพา
จะมาช่วยลำพา
ใช่
มีปัญญาอะไรจะมาช่วยเหรออเนก
ใคร
ไม่ใช่ครับ
ในนี้ไม่มีคนชื่ออเนก
ไม่มีเขาชื่อปุ๊ฮะปุ๊ระเบิดไข่
ว่าไง
ปล่อยลำพาเดี๋ยวนี้เลย
ปล่อยได้ไงลำพาอยู่ที่นี่แล้วเป็นสิทธิ์ของข้า
ไม่อย่างนั้นเราจะต้องดวลปืนกันอย่างแน่นอน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยลั่นใส่ซะเองเลย <laughs>
ฉันจะบอกให้ เออ ฉันจะบอกไอ้เปิ้ลฉันจะบอกไอ้เปิ้ล แกฆ่าฉัน มึง
อันเนกก็ทีนึงแล้ว ยังปั้นอีก ไอ้เหรอ
ไอ้เปิ้ลมันผิดอะไร ไอ้เปิ้ลมันผิดอะไร มึงยิงอ้าอ้า
นี่สรุปเรื่องจริงเหรอ
ฮะ
สรุปเรื่องจริงเหรอเรื่องพี่เปิ้ลอ่ะ
อีนี่ นั่งลง
ยังไม่ตายเว้ย
หน้าด้าน
ยังเว้ย
ไอ้หน้าด้าน
อ่ะ
ปล่อยผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนี้
พอแล้วมั้ง
มึงจะยิงถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
บ้ามาเป็นฝนหัวคิวเลย
เจ็ดแต้มสองกา
ไอ้แดงจัดการ
อย่า
อีกด้านหนึ่ง
ผิดข้าง
ฉันยิงแบบนี้ฉันยิงแบบนี้
อ๋อ
ปล่อยผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก
แค่จะฆ่าฉันเหรอ
ถูกต้อง
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเหรอ ยัง ยังทำอะไรทำอะไร
ยังกลัว
มึงยิงกูก็ต้องตกใจสิกูอย่างนี้ผิดเหรอจะให้กูอย่างนี้เหรอ
พูดเสียงตัวเองแบ่งฝั่งเลย
มา
อยู่ฝั่งนู้นเธออยู่ฝั่งนู้น
ไป
ตียังไง
ก็ฝั่งนู้นมีสองคน
อ้าว
อ๋อแค่สองคนเอง
ใช่
มีสองคนนะ
ฝั่งนู้นต้องเยอะ
เฮ้ยมึงว่าแบ่งๆกันสิ
ก็เธอก็ตี
ฝั่งแกมีแค่นั้นไง
ตีตีแล้วก็มาจับฝั่งนี้ไปไง
เอายังอ่ะ
พร้อมไหมล่ะ
เอาดิ
จับเด้จับเด้
เสือฟ้า
เฮ้ยได้อ่ะได้อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลำพังลำพังลำพัง
ลำพังแล้วไงแล้วไง
ต้องรีบกลับมาก่อนเสียงหมดใช่ไหมอ่ะ
ลำ
เราก็ต้องหนีนะ
อ้าว
อะไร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 
อะไรมันหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้วก็เสร็จดิเป็นลูกเลยดิ
หมดแล้วก็ต้องไปเลย
คนอื่นเขายาวออกไปยังก็ตดลำพัง
ไป
เกี่ยวเกี่ยว
อ้าวเฮ้ย อ้าว
ไม่ไม่เป็นงานเลยว่ะดื้อมาก
มาฝั่งนู้นมาฝั่งนู้น
มาดิ ปุ๊ อักษรไม่ได้อ่ะ ถ้ามันปูมันไม่ใช่ปูมันปู
ปุ้ง
ได้เหรอ
ปุ้ง ได้ได้ลองดู
แล้วแล้วจบยังไงอ่ะ
ปุ้ง
ปุ้ง
มา จับจับ
หมดแล้วหมดแล้วเสียงหมดแล้วเสียงหมดแล้วเสียงหมดแล้ว
โอ้พี่อ๋อยโอ้พี่อ๋อยถอดวิกอุบาทมาก
แต่งแต่งตัวแต่งตัวเหมือนเหมือนแบบแต่งตัวเหมือนเลกเก้ตกยาก
แบบเล่นเสียงด้วย
เร็ว
เราต้องกันไว้
ฟ้า
กันไว้กันไว้กันไว้ กันไว้ กันไว้หมดเสียงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วอยู่เลย หมดแล้ว
เหลือสองคนแล้ว
อ่ะมาสิฝั่งนู้นมาสิ
แดง
ยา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 
แค่นี้นะ
มันง่ายอ่ะ
มา
เอา ไปช่วยใครทำไมอะไปฝั่งนู้นหมดแล้วอะ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
อะไรนะ
ยิงตัวตายเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ตรงกับภาค
ฮะ
ยิงตัวตายอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่มันยิงหัวตาย
เออ
อ้อ อ้อ
โอ้ เอาตายแล้วนะ
แกตายอย่างนี้ไม่ได้ง่ายขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่าเข้ามา
ลำพาเข้ามาบังบังใครอ่ะ
แดง
อย่า
อย่างนั้นฉันจะยิงแก เฮ้ย มาขวางทำไม อ้ออ้อ
เออ
เออ ไม่ใช่ ยิงเขา เขายิงตัวเอง เขายิงตัวเอง
สนุกกันพอหรือยัง
อ้าวเฮ้ย ทำไมอ่ะ
ทำอะไร อย่านะ อย่า
อ๋อ
นี่
อ๋อ
จะทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ความรักของฉันมันยิ่งใหญ่
พี่รู้
ถ้าในเมื่อฉันไม่ได้พี่มา ทุกคนก็ต้องไม่ได้พี่
เหลือเราสองคน
พี่แดง ฉันเองไง ฉันลำพัง พี่แดง ฉันรักพี่พี่แดงฉันรักพี่ไปไหน พี่สู้แรงฉันไม่ได้หรอกเชื่อฉันสิเพราะฉะนั้น ฉันยังไม่ให้พี่ตายไงเพราะมันโดนไส้ใหญ่ แขนขวา แขนขวาอีก แขนซ้าย แขนซ้ายอีก แขนซ้าย ซ้ายฉัน ซ้าย ขวาซ้าย ลงยากเหลือเกิน โอ้โห
ทำพี่
ฉันรักพี่พี่ทำไมพี่ทำไมทำฉันอย่างนี้ มานี่เลย พี่รู้ไหมฉันรักพี่ พี่รู้ไหม
มึงถูเป็นไม้ม็อบเลยบ้า
พอแล้วครับวันนี้ขอเสียงปรบมือด้วย
นั่นจิโกนี่จิโกนู่นจิโกโอ้จิโกมันเต็มไปหมด แสนลันทดทนใจทำไมทำไมทำ
Thank you for watching. If you like all of our clips, don't forget to subscribe, okay? And click on the notification so it goes gung king, gung king when new clips are coming in. Thank you very much. Yes, I hope you like it. Woo, woo!